คุณวัชเรศต้องรู้นะคุณคือใครคุณไม่ใช่คนธรรมดาแล้วจู่ๆคุณดันกลับไปปรากฏตัวคนอย่างนายปวินผมผิดหวังกับคุณมากและผมเนี่ยพูดแทนใจคนไทยอีกเยอะเลยเพราะคุณทำผิดอย่างมากผมจะเตือนคุณเอาไว้นะคุณจะทำอะไรทำด้วยจิตบริสุทธิ์คุณอย่าตกเป็นเครื่องมือของใครเป็นอันขาด เมื่อ 4 วันที่แล้ว 19 กันยายน 2566 สื่อของอเมริกาคือรัฐบาลอเมริกาอยู่เบื้องหลังเป็นสื่อของ CIA ชื่อ Voice of America VOA ท่านผู้ชมรู้ไหมเขาโพสต์ข่าวอะไรพร้อมภาพด้วย เขาโพสต์ข่าวของคุณอ้นหรือชื่อคุณวัชเรศวิวัชรวงศ์หรือที่เขาชอบเรียกว่าท่านอ้นท่านอ้นซึ่งเป็นโอรสองค์ที่ 2 ในพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ว่าได้เดินทางไปชมร่วมชมนิทรรศการโฉมหน้าเหยื่อมาตรา 112 ณ มหาวิทยาลัยโคลัมเบียจัดโดยใครท่านผู้ชมนายปวินชัชวาลพงษ์พันธ์ผู้ต้องหาคดี 112 ที่หนีคดีไปอยู่ญี่ปุ่นตัวคุณอ้นหรือคุณวัชเรศเองก็ยังโพสต์ข้อความใน Facebook ว่าวันนี้มี exhibition เกี่ยวกับมาตรา 112 มาเปิดที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในนิวยอร์กผมก็ไปดูผมรักและเทิดทูนสถาบันแต่เชื่อว่ารู้ดีกว่าไม่รู้แต่ละคนมีความคิดถึงตัวเองที่มาจากประสบการณ์เขาถ้าเผื่อไม่รับฟังความเป็นจริงของเขาแล้วไม่ได้ทำให้มุมมองและความคิดของเขาหายไปเพราะฉะนั้นรู้และรับฟังไว้ก็ดีรับรู้เหตุผลและมุมมองของหลายฝ่ายเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็อีกเรื่องหนึ่งคุยกันด้วยเหตุผลท่านผู้ชมรู้มาพอคุณวัชรเวชไปปรากฏตัวในงานนายปวินรีบเอานำภาพมาโพสต์ Facebook ทันทีเขียนข้อความว่าได้รับเกียรติจากคุณวัชรเวชวิวัชรวงศ์หรือคุณอ้นมาร่วมชมด้วยนี่คือการพูดคุยอย่างมีอารยะต่อประเด็นที่เต็มไปด้วยความป่าเถื่อนท่านผู้ชมจำคำพูดวินะฮะนายปวินพูดว่าไงครับพูดบอกว่านี่คือการพูดคุยอย่างมีอารยะต่อประเด็นที่เต็มไปด้วยความป่าเถื่อนเดี๋ยวผมจะเอาคำพูดนี้มาย้ำให้ท่านผู้ชมฟังแล้วย้ำให้คุณอ้นฟังด้วยพูดคุยกันอย่างมีอารยะต่อประเด็นที่เต็มไปด้วยความป่าเถื่อนประเด็นครับท่านผู้ชมผมหงุดหงิดมากผมยอมรับผมไม่รู้ว่าคุณอ้นเนี่ยคุณท่านอ้นท่านแม้คุณไม่ได้อยู่ในสถานะของสมาชิกราชวงศ์แต่คุณวัชเรศต้องรู้นะคุณคือใครคุณไม่ใช่คนธรรมดาคุณยังไงก็ตามคุณมีสายเลือดขัตติยะของราชวงศ์จักรีเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาคุณกับน้องชายของคุณเดินทางมาเมืองไทยได้รับการต้อนรับจากประชาชนให้ความสนใจอย่างมากมีคนไปรอรับเดินทางมาชื่นชมจำนวนมากคุณต้องทราบว่าคนที่ไปต้อนรับคุณเนี่ยชื่นชมคุณน่าจะเกือบ 100% และเป็นคนรักสถาบันรักราชวงศ์จักรีรักพระเจ้าอยู่หัวปกป้องสถาบันทั้งนั้นไม่งั้นเขาจะไปต้อนรับคุณทำไมแล้วจู่ๆคุณดันกลับไปปรากฏตัวคนอย่างนายปวินไปอยู่ในนิทรรศการที่พูดอยู่ข้างเดียวเรื่องมาตรา 112 ว่าคนโน้นคนนี้เป็นเหยื่อกฎหมายอาญาโดยไม่มีคนให้ข้อมูลโต้แย้งคุณไม่รู้เลยว่าที่คุณปวินพูดเนี่ยตอหลดตอแหลโกหกหน้าด้านๆที่บอกว่าพูดคุยอย่างมีอารยะต่อประเด็นที่เด่นที่เต็มไปด้วยความป่าเถื่อนป่าเถื่อนยังไงเพราะเรื่องของมาตรา 112 112 นั้นไม่ใช่เป็นเรื่องของความป่าเถื่อนแต่เป็นเรื่องของอีกฝ่ายหนึ่งเหยียดหยามด้อยค่าทำลายความรู้สึกของประชาชนเผารูปพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเขียนด่าหยาบหยาบคายๆลงไปนี่ใครป่าเถื่อนกันปวินใครป่าเถื่อนกันแน่พวกคุณนี่ละป่าเถื่อนแล้วคุณก็เอานิทรรศการนี้ไปออกที่มหาลัยโคลัมเบียด้านเดียวด้านเดียวจริงๆนี่ผมต้องพูดแล้วคุณอ้นคุณวัชเรศคุณรู้หรือแกล้งไม่รู้ว่านายปวินเป็นคนยังไงคุณเข้าไปเช็ค Google ได้เลยถ้าไม่รู้ Google มีนี่คุณก็อยู่อเมริกาและอเมริกาก็อยู่เบื้องหลังคุณไม่ใช่เหรอไม่ว่าจะมาเมืองไทยคราวที่แล้วหรือจัดงานที่โคลัมเบียอเมริกาอยู่เบื้องหลังทั้งนั้นคุณเนี่ยตกเป็นเครื่องมือเขาหรือว่าคุณเต็มใจเป็นเครื่องมือเขาผมก็ไม่รู้ถ้าคุณ search ประวัติของปวินใน Google แป๊บเดียวคุณจะรู้ว่านายปวินตั้งกลุ่มใน Facebook ชื่อ Royalist Marketplace วิพากษ์วิจารณ์ปล่อยข่าวให้ร้ายข่าวปลอมข่าวลวงภาพตัดต่อต่างๆเกี่ยวกับสถาบันแล้วคุณอ้นไม่รู้เลยว่านายปวินเนี่ยเป็นคนที่ดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันกษัตริย์มาโดยตลอดไอ้นี่มันด่าทอใส่ร้ายป้ายสีใช้คำหยาบคายปล่อยความเท็จเรื่องท่านพ่อของคุณในหลวงรัชกาลที่10มันเหยียดหยามด่าทอไปจนถึงท่านปู่ท่านย่าคุณในหลวงรัชกาลที่9ถึงสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันหลวงพันปีแต่คุณยังไปยืนยิ้มในงานให้คุณคิดได้ยังไงเนี่ยถ้ามีการสัมมนาทั้งสองฝ่ายหรือการเสนอความเห็นทั้งสองฝ่ายไปเพื่อรับรู้อีกฝ่ายหนึ่งคิดยังไงยังมีเหตุมีผลนี่มันฝ่ายเดียวเลยและปวินเนี่ยเหยียดหยามไปถึงปู่ถึงย่าถึงพ่อคุณแล้วคุณบอกคุณจะไปรับรู้ว่าเขาคิดยังไงคุณคิดว่าที่คุณทำนี่คุณเท่หรือคุณอ้นไม่ได้เท่เลยผมอยากให้คุณใช้สติปัญญาหน่อยได้ไหมและใครเป็นคนที่ปรึกษาแนะนำให้คุณไปใครล่ะข้ออ้างที่คุณบอกไปเพื่อรู้นั่นฟังไม่ขึ้นเลยเพราะนายปวินแค่ชื่อเรื่องโฉมหน้าเหยื่อ 112 ก็รู้แล้วว่าเป็นนิทรรศการด้านเดียวมุ่งโจมตีสถาบันทำลายความมั่นคงประเทศชาติหรือคุณวัชเรศคุณไปเพื่อหาเสียงหาแสงหาแนวร่วมใช่ไหมหาแนวร่วมกับคนรุ่นใหม่ที่ไม่พอใจสถาบันจะล้มเจ้าใช่ไหมแล้วคุณจะหาแนวร่วมกับไอ้พวกบ้านี้ทำไมถ้าคุณพูดนะมาตั้งแต่ต้นว่าคุณเนี่ยจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์สังเกตว่ามีสื่ออเมริกา Voice America ไปทำข่าวอยู่เจ้าเดียวคุณไม่ผิดสังเกตมั้งเหรอคนอื่นเขาไม่ทำหรอกคุณรู้หรือเปล่า Voice America เนี่ยเจ้าของคือ CIA จริงๆคุณอ้นคุณเนี่ยเป็นเครื่องมือของ CIA ที่จะใช้คุณเข้ามาสร้างความวุ่นวายในอนาคตถ้าเกิดมีความวุ่นวายขึ้นมาจนวันนี้คุณยังไม่รู้อีกเหรอคุณยังคิดว่าคุณอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เหรอผมขอเตือนคุณนะว่าอาจจะมีคนคิดว่าสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดนี้ผมจะบอกคุณรู้ผมฟันธงว่าอเมริกาอยู่เบื้องหลังปวินเนี่ยรับใช้อเมริกาอยู่และที่ปรึกษารอบกายคุณไม่ว่าจะเป็นคุณไพลินที่นิวยอร์กหรือดร.ปราโมทนครทัพที่เคยพูดบอกว่าท่านอ้นควร จะสามัคคีกับทุกฝ่ายความเป็นกลางคุณอ้นครับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยไม่มีความเป็นกลางมีอยู่สองทางฝ่ายล้มต้องการล้มเจ้าและฝ่ายต้องการคือผมต้องการปกป้องสถาบันกษัตริย์มีแค่นั้นไม่มีคำว่ากลางคุณเลิกฟังทีได้ไหมไอ้พวกที่ให้คำปรึกษาคุณที่นิวยอร์กหรือที่เมืองไทยห่วยแตกผมผิดหวังกับคุณมากและผมเนี่ยพูดแทนใจคนไทยอีกเยอะเลยที่เขารู้สึกเหมือนผมแต่เขาไม่กล้าพูดผมเนี่ยกล้าพูดเพราะคุณทำผิดอย่างมากผมจะเตือนคุณเอาไว้นะคุณจะทำอะไรทำด้วยจิตบริสุทธิ์คุณอย่าตกเป็นเครื่องมือของใครเป็นอันขาดนี่คุณเสร็จไปเรียบร้อยแล้วมหาวิทยาลัยโคลัมเบียผมไม่กล้าว่าคุณเนี่ยเหลวไหลและโง่เขลาเพราะระดับคุณไม่โง่เขลาแต่อาจจะเหลวไหลบ้างอย่าลืมนะครับอย่าตกเป็นเครื่องมือเขาอีก